สวัสดีครับทุกคน สมมุติว่ากาลครั้งหนึ่งคุณมีโอกาสได้เป็นโค้ชและสามารถพาทีมสักทีมหนึ่งประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยม แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณกลับถูกลดบทบาทให้ลงไปคุมทีมในลีกรองซะอย่างนั้น ผมขอถามหน่อยครับว่า ถ้าเป็นคุณ คุณจะเสียความรู้สึกไหม ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมได้สมมุติขึ้นมา จริงๆมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในกรณีของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในครั้งที่โค้ชโอ่งสามารถพา บีจี ปทุมคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่หลังจากนั้นเขากลับถูกผู้บริหารลดบทบาทให้ลงไปคุมทีมราชประชาในศึกไทยลีก สอง ซึ่งการที่ผู้บริหารเสนอว่าจะส่งให้โค้ชโอ่งได้เรียน A License จนไปถึงจบ Pro License อีกทั้งยังจะได้เงินเดือนเท่าเดิมเหมือนตอนสมัยที่คุม บีจี ปทุมนั้น พวกเขาเคยถามหรือไม่ว่าจริงๆแล้วโค้ชโอ่งนั้นต้องการอะไร เพราะโค้ชโอ่งอาจจะต้องการเพียงแค่ได้คุม บีจี ปทุม ทีมที่เขาพาขึ้นมาจากศึกไทยลีก สอง จนกระทั่งเป็นแชมป์ในศึกไทยลีก หนึ่ง ต่อไป และรวมใจกันกับทุกคนในทีมเพื่อต่อสู้ให้สโมสรประสบความสำเร็จในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องแค่นั้นหรือไม่ที่โค้ชโอ่งนั้นต้องการ แต่เมื่อทางผู้บริหารตัดสินใจเช่นนั้น ตัวของโค้ชโอ่งก็ต้องน้อมรับคำตัดสิน และปฏิบัติตามแนวทางของสโมสร แต่ถ้าถามว่าจริงๆโค้ชโอ่งนั้นเต็มใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เชื่อเถอะครับว่าเรื่องแบบนี้ภายในใจลึกๆ มันไม่มีใครที่จะโอเคจริงๆหรอก และอีกกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่หลายคนออกมาพูดกันว่า การที่โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนไม่ได้ไปต่อกับ บีจี ปทุม มันเป็นเพราะว่าโค้ชโอ่งนั้นไม่มี Pro License ที่จะใช้คุมทีมในศึก เอ เอฟ ซี Champions League และการที่จะใช้ Pro License ของโค้ชง้วนสุรชัยจตุภัทรพงศ์คุมทีมเหมือนเช่นเคย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นมืออาชีพ และก็ไม่มีใครเขาทำกัน ซึ่งผมต้องขอพูดตรงๆเลยว่า จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นแค่ข้ออ้างในการปลดโค้ชโอ่งออกจากตำแหน่งเพียงแค่เท่านั้น เพราะหลังจากศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เริ่มต้นขึ้น เชียงรายยูไนเต็ดยังให้เอเมอร์สันเปเรล่ากุนซือชาวบราซิลที่ไม่มี Pro License คุมทีมเช่นเดิม โดยพวกเขาใช้ Pro License ของโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำเพื่อลงทะเบียนแทน ส่วนราชบุรีมิตรผลนั้นก็ยังให้โค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลที่ยังไม่มี Pro License คุมทีมเช่นเดิม โดยพวกเขาใช้ Pro License ของโค้ชเสกเสกสรรศิริพงษ์เพื่อลงทะเบียนแทน และทั้งหมดนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า บีจี ปทุมใช้โค้ชโอ่งคุมทีมต่อได้ แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่ทำแค่นั้นเอง และสโมสรราชประชาในศึกไทยลีก สอง ที่ผู้บริหารของ บีจี ปทุมให้โค้ชโอ่งไปทำงานนั้น มันก็เป็นที่ที่ไม่เหมาะกับฝีไม้ลายมือของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน กุนซือที่ในเวลานี้อยู่ในช่วงที่สุดยอดของอาชีพกุนซือ และถึงขั้นกับเคยพา บีจี ปทุมคว้าแชมป์มาแล้วทั้งศึกไทยลีกหนึ่งและศึกไทยลีกสอง และหลังจากเหตุการณ์นั้นเวลามันก็ได้ล่วงเลยมาจนกระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ข่าวของการท่าเรือกับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนก็เริ่มที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อยๆจากการที่การท่าเรือนั้นเตรียมปลดโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์ออกจากตำแหน่งกุนซือเพื่อรับผิดชอบกับผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตามแนวทางของประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี อย่างมาดามแป้งมันก็เป็นเรื่องที่แน่ชัดอยู่แล้วว่ามาดามแป้งนั้นเคยประกาศเอาไว้ว่าการท่าเรือ เอฟ ซี จะเลือกใช้บริการกุนซือสัญชาติไทยเท่านั้นและในเวลานี้กุนซือสัญชาติไทยที่อยู่ในระดับท็อปของประเทศก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนซึ่งหนึ่งในนั้นคือกุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปีที่มีชื่อว่าดุสิตเฉลิมแสนผู้ที่พา บีจีปทุมเป็นแชมป์ศึกฟุตบอลไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนแม้จะไม่ถึงกับเต็มร้อยแต่เขาก็มี ดี เอ็น เอ ของการท่าเรือไหลเวียนอยู่ในตัวจากการที่เขาเคยคุมทัพพาการท่าเรือเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศไทยในสมัยที่ทีมยังใช้ชื่อว่าสิงห์ท่าเรือเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม และจากขุมกำลังนักเตะที่การท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่ในตอนนี้ถ้ามันอยู่ในมือของโค้ชที่ถูกคนอยู่ในมือของโค้ชที่มือถึงและพิสูจน์ความสามารถของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นมันแล้วเชื่อเถอะครับว่าการท่าเรือ เอฟ ซี ชุดนี้คือการท่าเรือชุดที่มีโอกาสก้าวไปถึงขั้นการเป็นแชมป์ศึกฟุตบอลไทยลีกได้แน่นอนซึ่งบรรดานักเตะในทีมการท่าเรือหลายคนนั้นรู้ดีว่าโค้ชโอ่งนั้นเป็นใครและรู้จักชื่อของดุสิตเฉลิมแสนแบ็กซ้ายดาราเอเชียเป็นอย่างดีซึ่งเดิมทีโค้ชโอ่งนั้นก็เป็นที่ยอมรับของนักเตะไทยอยู่แล้วทั้งในยามที่เป็นนักเตะหรือในยามที่เขาเป็นกุนซือการให้ความเคารพการยอมรับและความศรัทธาเชื่อว่านักเตะของการท่าเรือทุกคนมีให้ว่าที่กุนซือใหม่ของทีมอย่างโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนและเมื่อทุกอย่างมันลงตัวเมื่อยอดทีมและยอดโค้ชได้มาต่อสู้ไปด้วยกันการท่าเรือ เอฟ ซี น่าจะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จได้อย่างที่ควรจะเป็นสักทีสวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคิดว่าโค้ชโอ่งกับการท่าเรือนั้นเหมาะสมกันไหมและการท่าเรือ เอฟ ซี ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนจะสามารถประสบความสำเร็จได้หรือไม่ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ